อ่าวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสาร วันนี้เราก็สั่งบอนสีมาอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะมาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไงสวยไหม มาลุ้นกันพร้อมๆกัน เขาเขียนว่าห้ามนอนต้นไม้ นี่ส่งมาทางไปรษณีย์นะนะน่าจะเป็น อี เอ็ม เอส ส่องดูก่อนดิ โอ้ใบสวย นี่สั่งไปเท่าไหร่สองร้อยแปดสิบบาทนะสองร้อยแปดสิบบาท เดี๋ยวมาดู แกะออกดูก่อน โอเค สวยอยู่จ้า สองร้อยแปดสิบบาท นามว่าจอมทัพนะจ๊ะ โอเคก็ถือว่า คุ้มค่านะจ๊ะ สองร้อยแปดสิบบาทต้นไม้ ไม่เสียหายก็คือเขาแพ็คมาอย่างนี้นะจ๊ะ แพ็คมาอย่างนี้ใส่กล่องอย่างนี้ แพ็คมาอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ก็ช่วย เซฟต้นไม้ไว้ไม่ให้ เอ่อไม่ให้ต้นไม้ขยับเขยื้อนตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้จะพอดีกับกล่องเนาะ โอเคจ้ะเสร็จสิ้นการรีวิว สั่งบอนจอมทัพ สั่งบอนจอมทัพ ทางออนไลน์นะจ๊ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจว่าสั่งร้านไหนก็ทักมาสอบถามกันได้จ้ะ แต่ร้านเราก็มีขายเหมือนกันนะจ๊ะจอมทัพเนี่ย แต่ร้านเราจะมีขายต้นใหญ่นะจ๊ะ ต้นใหญ่อันนี้ลองสั่งต้นเล็กมาดูนะจ๊ะ ต้นใหญ่ของเราก็ต้น ต้นที่มีหัวแล้วนะจ๊ะ ก็ราคาก็ประมาณ ต้นละ ต้นละ เก้าร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งแล้วนะจ๊ะแต่ต้นใหญ่กว่านี้นะของเราต้นใหญ่กว่านี้มีหัวแล้วนะจ๊ะอันนี้ก็ลองสั่งต้นเล็กมาดูนะจ๊ะ ลองสั่งต้นเล็กมาดู โอเคจ้ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ้านภูตะวันเกษตรปลอดสาร นำคลิปแล้วก็สาระดีๆนำมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ โอเคจ้ะฝากติดตามบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสารด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย